เต็มยศแล้วนะคะเพื่อนๆ เมื่อกี้ร้อนแต่งชุด ทำงาน มันอันนี้เราจะปลูกให้แฟนตรงด้านนี้นะคะเขาซื้อดอกไม้อันนี้มาให้ปลูกดอกไม้เขาชื่อคุณนายตื่นสายแล้วว่าไม่เหมาะค่ะในที่ร่มๆดาก็เลยจะปลูกว่านว่านให้เขานะคะเพื่อนๆมาดูกันค่ะ <laughs> นี่ค่ะเพื่อนๆจากกางเกงขายาวถูกตัดมาแล้วค่ะ ตัดมาแล้ว โอ้เกือบลูกตา อันนี้คงไม่มาแล้วไม่มาก็ไปไม่อยากอยู่แล้วนะ นี่ เตรียมเน่าอย่างเดียว ก็ขุดออกซะ ถูกหมดละไม่มีอะไรแล้ว Sorry หอมดิน ใครอยู่กับไร่กับนาท้องทุ่งท้องนาโควิดไม่มานะคะแต่อย่าเข้าไปในเมือง แต่อย่าเข้าไปในที่มีคนพลุกพล่านเราอาจจะเจออะไรบางอย่างที่มันไม่เป็นธรรมชาติ ก็จะพลอยถูกไป อย่างนี้พอดี ถูกต้อง ได้ระดับ โอ้ นี่ ไปนี้ดีกว่า ดูไปนิดนึงก่อน นี่ด้วยมาแง่ มาแง่มาด้านนี้ เนี่ยค่ะเพื่อนๆที่ร้านขายดอกไม้ต้นสองต้นก็ขายเป็น หนึ่งโลห้าสิบสองโลแล้วนะคะประมาณต้นที่มันโตแต่ว่ามันคือแง่งสองแง่งอะค่ะเป็นราคานะคะ ดาก็สายให้มันเขาเรียกอะไรก่อนที่ใบเขาจะออกมาเนี่ยเราก็ไปจัดการย้ายที่อยู่ถิ่นฐานเข้ามาตรงมุมที่เขาสมควรจะไปขยายพันธุ์ได้นะคะ เป็นอะไรที่ว่าเป็นไม้ใบ เขามีดอกให้ด้วยนะคะเป็นไม้ใบที่ว่าให้ความสวยงามได้ตลอด ถึงว่ามันจะแล้งขนาดไหนเขาก็รอดค่ะ ไปย่างลงไปหน่อยหน่อยให้มัน ให้ให้ โอเค นะไม่กดมากเขาไม่กดดันคุณมากนะ เราไม่กดดันคุณมากนะ แต่คุณต้องสู้กับต้นสนยักษ์ให้เราให้ได้ อยู่กับเราเนาะ ชีวิตไม่ต้องดิ้นรนขนขาย หาแต่เงินแต่ทองเสมอไปหรอกค่ะ ขอให้มีคนที่รักเราแล้วก็เรารักอยู่ด้วยกัน อยู่กับธรรมชาติอยู่ด้วยกันมีความสุขทุกวันไปนะคะเพื่อนๆ บางครั้งเงินทองอ่ะมันไม่ใช่ค่ะเพื่อนๆมีเงินทองเยอะขนาดไหนก็ไม่มีความสุขก็มีนะคะ วัตถุสิ่งของมันเป็นเครื่องนอกกายทั้งนั้นใช่ไหมคะเพื่อนๆ ขอให้เรากับคนที่เรารักเข้าใจกันเนาะ <laughs> สอง น่าจะได้สี่อัน สี่อันกำลังงามกำลังสวย แล้วก็เอาแบบนี้ เอาแบบนี้ โอเค รับรองสวยแน่นอน <laughs> เดี๋ยวว่าเฮีย ออกมาจากบ้านก็คงงง ซื้อดอกคุณนายตื่นสายมาให้ ทำไมมาได้ต้นอันนี้ <laughs> ดูกันเพื่อนๆ นี่ค่ะเพื่อนๆ ดาปลูกเสร็จแล้วนะคะ แต่อันนี้ดาจะเอาไปให้อาเฮีย เผื่อแกจะหายโกรธ เพราะว่าไป <laughs> โค่นต้นไม้ <laughs> สุดโปรดของแก ทำไงได้ล่ะคะ เขาก็ดีอยู่หรอกค่ะ แต่ว่ามุมที่เอามาปลูกมันไม่ดี ก็เลยต้องจัดการ เดี๋ยวดาจะเปลี่ยนดอกไม้ตรงนี้ให้เฮียสักหน่อยนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆเห็นรอยสักไหมคะ <laughs> สักไปแล้วค่ะ แต่ตอนนี้ไม่ชอบแล้ว เดี๋ยวดาจะไปลบออกนะคะ ใครที่อยากจะสัก คิดดีๆ เดี๋ยวดาจะไปเอาตรงนี้ออกก่อน แล้วตรงนี้ก็จะตามมานะคะ แล้วจะไม่เห็นรอยสักอีกต่อไปนะคะ ขออนุญาตให้เห็นรอยสักไปก่อนนะคะ เดี๋ยวดาจะ ปลูกลงในตะกร้านี้ค่ะ ลงในนี้ก็สวยได้เหมือนกันค่ะ แต่ว่าอันดับแรกต้องเอาไอ้นี่ออกก่อนเนี่ย ใจร้อนไม่ได้เดี๋ยว ดึงข้างบนข้างล่าง ข้างล่าง โอ้อันนี้ง่าย อ่า ทีนี้ดาก็จะใส่ดินแต่ตรงนี้มันจะมีอะไรขึ้นมานะคะเป็นเป็นเป็นไม้ใบไม้ดอกชนิดหนึ่ง โอเค เพื่อนๆเชื่อหรือยังคะว่าดามาจากปากช่อง อยู่กับดิน เด็กชาวไร่ ตอนนี้พัดถิ่นมาอยู่ที่เยอรมนีแต่ว่าก็เป็นคนที่รักธรรมชาติรักการปลูกเหมือนเดิมค่ะ เพราะแม่ปลูกฝังไว้พ่อปลูกฝังไว้ค่ะ สวยไหมคะเพื่อนๆ อันนี้ก็ดาก็จะรดน้ำ นะ อืมสวยสวยสวย บางครั้งเราไม่ต้องลงดินเสมอไปก็ได้นะ จะเอามาเสริมสักนิดนึง เสียงอะไร เสียงลมพัดประตู เป็นไงคะเพื่อนๆสวยไหม เนี่ย เด็กคนนี้เพิ่งไปซื้อมาอาเฮียไปซื้อมาให้ ราคา ประมาณสี่สิบเอ็ดยูโรค่ะเพื่อนๆเนี่ย นั่งปิดหูปิดตานั่งชมดอกไม้เฝ้าแมงวันเฝ้าแมวให้ปลาบ้างนะเธอ เนนเนน สู้ไป อย่าได้ถอย มีการต่อสู้กันเกิดขึ้นค่ะระหว่างต้นปาล์มกับต้นเอ่อดอกไม้ ลากปาล์มขึ้นมาข้างบนเลยนะคะ มาสู้ โอ้โหเลี้ยงมาในสนาม ยังมีอีกตั้งหลายอย่างค่ะที่ต้องปลูก มีทั้ง เขาเรียกบ้านเราเขาเรียกอะไรใบอีตู่ แต่ดาเรียกใบแมงลักนะคะซื้อมาสองต้นค่ะ นี่ค่ะจะให้ดู ว้า เนี่ยค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะ แมงแมงลักบ้านเราเลยค่ะเดี๋ยวเราจะปลูกสองกระถางเพราะว่าการอยู่เมืองนอกเนี่ยเราจะมา อะไรล่ะเพาะเม็ดถ้าเราเพาะช้ามันก็ไม่ทันนะคะเดี๋ยวหน้าหนาวเขาจะมาเราก็จะอดนะคะ เดี๋ยวคอยดูฝีมือนะคะรอบนี้ว่าจะได้อะไรบ้าง อันดับอันนี้อันดับแรกก็ตรงนี้ก่อน อ่า เดี๋ยว ลึกไปปะ ไม่สมควรลึกมากคุณนายตื่นสายไม่สมควรลึกมาก โอเค นี่ค่ะเพื่อนๆดากำลังจะแยก แยกอะไรล่ะเขาเรียกต้นอะไรนะเหมือนต้นสีผสมบ้านเราเนี่ยเพื่อนๆได้ยกให้ดูนะคะ อันนี้คือเป็นผัก เป็นผักของเวียดนามนะคะ ลูกค้าจะชอบถามเราว่ามันคืออะไรดาก็ตอบไม่ได้แต่รู้ว่ามันเป็นเหมือนต้นใบสีผสมมันเป็นเอ่อเขาเรียกอะไรสมุนไพรสำใบสำหรับกินกับลาบชนิดหนึ่งกินกับเอ่อปอเปี๊ยะยวนกินกับลาบกินกับทุกอย่างกินกับสลัดอะค่ะมันเป็นของเวียดนามนะคะเดี๋ยวดาจะปลูกค่ะ และแล้วก็ถึงเวลาถึงคิวของใบแมงลักนะคะ ใบอีตู่บ้านเรา ไปเจอได้มาสองต้นค่ะเราจะปลูกเลยนะคะ มาดูซิว่าดาจะเลี้ยงเขารอดไหม ชัวร์ชัวร์รอดแน่นอน เนาะ ให้กำลังใจตัวเองก่อน มีรากไหมอืม ที่จริงเป็นสองต้นเราจะแยกดีไหมเนี่ยเพื่อนๆว่าแยกดีไหม แยกได้โอ้โหแยกได้ค่ะเพื่อนๆแยกได้ค่ะ ถูกต้องเลยแยกได้ค่ะ อันนี้ลงไปรออยู่ตรงนี้ก่อน นะ แยกดีกว่าไม่งั้นเขาจะแย่งกันนะคะแย่งกันนี่ค่ะเพื่อนๆ ผลงานของดา สองชั่วโมงเกือบสามชั่วโมงค่ะ ผ่านพ้นไปแล้ว แต่ยังไม่เสร็จอยู่ดีค่ะเพื่อนๆ ยังไงก็อ่าเดี๋ยววันหลังดาจะพามาดูว่าเขาจะเติบโตยังไงนะคะ ผักสลัดเอ่ยอีตูแนงรักเอ่ย ผักสลัดสีเขียวเพิ่งซื้อมามันเขาจะยอมรับดินที่ดาหมักไหมแล้วก็ดอกไม้ที่ดากำลังจะปลูกนะคะ เขาจะเป็นยังไงต่อไป ถั่วลันเตาเอ่ยโหเยอะแยะไปหมดเลยค่ะเพื่อนๆโอ้โหว่าอ๋อแต่ดารักค่ะ เพื่อนๆ หวังว่าเพื่อนๆจะสนุกไปกับดานะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ดาคนเนี้ยเด็กหนองตอ เด็กบ้านไร่ สาวปากช่องในเยอรมันคนนี้บ้างนะคะ สวัสดีค่ะ